หูจะแตกแล้วหูจะแตกแล้วเว้ย เกมผี <laughs> ห้องมันหนาวมากเลยรู้สึกขนลุกแปลกๆมันจะมีอะไรดำๆผ่านหน้ากล้องไหมบอกว่า
เดี๋ยวคนโรคจิตเลย
มันมืด <laughs> มันมืดไปหมดเลยเข้ากับบรรยากาศสิมันมืดอย่างงี้นะชอบคุณออมก็น่าจะลองทำแบบผมบ้างนะ
ทำอะไรทำเองดิทำคนเดียวดิ
ปิดไฟให้มืดทั้งบ้านไง
ไม่เกี่ยว ปิดทำไมสายตาเสีย
อู้ไม่ต้องอ้างกลัวผีก็บอกมา
โอ้กลัวอะไรไม่กลัวคุณน่ะกลัว
เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้แต่ยังไงก็ต้องมาเล่นเกมผีแน่ๆแล้วแหละสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยพบกับพี่โอเว่นกับพ้องเพื่อน
เออ
กวนซ่าท้าเกมผีในเกม Roblox อีกครั้งสวัสดียามเย็นด้วยนะจ๊ะน้องๆหนาวจังเลยเปิดแอร์พัดลมก็สาดมาโอ้นี่และนี่ก็คือน้องผู้โชคดีในคลิปนี้เห็นหรือเปล่าบนนี้น้องผู้โชคดีนะนี่น้องผู้โชคดีส่วนคำถามในคลิปนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ คำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูมาเจอผีน่ะคนดูจะมีวิธีกำลาบหรือกำจัดผีอย่างไรนะจ๊ะลงไปตอบด้านล่างกันเยอะๆและพี่โอเว่นจะไปอ่านและประกาศผู้โชคดีในคลิปถัดไป
โอ้ใช่แล้ว
พร้อมที่จะไปเล่นเกมผีกันหรือยังจ๊ะ
ไม่อะ
อ่ะ
<laughs> อย่ามาบรรยากาศได้ปะ
เอาผิดอะไรอ่ะ
ผิดอยู่แล้วก็ไปเติม Robux ไง
เติมมาไม่เสียได้ตังค์
เล่นในที่มืดๆอย่างเงี้ยสายตาเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแว่นออฟตัสแว่นกรองแสงปกป้องคุณจากแสงสีฟ้าแล้วก็ผีในเกมนี่มีโอกาสเปิดกล้องแล้วทีมาใส่แว่นเล่นโชว์เลยดี
ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ
อู้ไม่เป็นไรเอาโค้ดผมไปโค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลด100 บาทลิงก์แฟนเพจด้านล่างไปสั่งซื้อกันได้แล้วก็ใช้โค้ดโอเว่นได้แต่ด้วยความที่ว่านี่มันเป็นแว่นที่ใช้มานานแล้วเหมือนกันมันไม่ใช่เป็นแว่นสายตาเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถใส่เล่นได้อาจต้องเปลี่ยน ในเมื่อเรามี2แว่นใช่ปะอันนึงเป็นแว่นสายตาอันนึงเป็นแว่นกรองแสงงั้นเราก็ใส่ซ้อนกันดิ <laughs> ใส่เสร็จตาบอด
โอ้ my god
ไม่ตาบอดก็ตาเอียงดับไฟ คุณอ๋อมเริ่มได้เลยอยากเล่นแล้วตื่นเต้นจะมันเลย
เอาหมดเอาหมดง่ายหรือง่าย
เอาง่ายก่อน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 ไม่เคยเล่นยินดีต้อนรับสู่
ปกติหรือยาก
Apeirophobia
โอ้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 ยอะไรนะ
มา
กลัวอะไรไม่กลัว
โอ้มีคำเตือนด้วยว่ะใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นเร่งเสียงให้สุด โอ้ cutscene
โอ้
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
อุ้ยออมโคตรเซ็กซี่เลยออมเซ็กซี่มากเลย
เอ้ย
โอ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ใครอะ
้ยอดไปเลยอุ้ยหมาเน่าตัวนี้
ฮะ
โอ้โอ้ยโอ้
เอาไปไหนอ่ะ
ฉันอยู่ที่ไหนมีใครอยู่นี่
เอ๊ะทำไมฉันมาอยู่เนี่ย
โอ้สอนใช้กล้องที่
โอ้
เบีย
ขวาโอเคเข้าใจละ โอ้กราฟิกโคตรสวยเลย
โอ้โหแบบนี้กลัวอะไรไม่กลัว
ไปโหลด FPS Unlock มาด้วยคนลื่นเลย
เปิดโอ้
กระดาษใครอะเดมอ
ฮะ
มีอีกมันมีอีกอะไรมีนี่มัน backroom ไม่ใช่เหรอมันมาอยู่ที่เนี่ย
หืมเหี้ย
ชื่อเกมแปลว่าโลก
ว้ายว้าย
อะไร
เราถือกล้องหน่อยไหมอะเรากดแค่ขวาเนี่ย
ว้า
โอ้ย
ย อะไร
กลัวอะไรไม่กลัววิ่งไปไม่โดนวิ่งไม่โดนวิ่ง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 
ว้าย ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้เราจะมาถ่ายรักษากรคดีสัตว์โลกกันนะครับโอ้โหตรงนี้มีโต๊ะนั่งวางอย่างเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ลูกเอามาคำมา
เฮ้ยมึงไม่โดนจับมึงไม่โดนจับสแกนกันเหรออะไรอ่ะ
หนา
ก็ถามอยู่ไม่ใช่เหรอว่ามีอะไรมีอะไรนะเห็นยังอะ
จอเล็กจอเล็กเล่นแล้วไม่สน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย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 
ว้ายว้ายตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
แล้วแต่แล้ว
ว้าย
โอ้ วิ่งสุดชีวิตเลยโอ้
You will be my art
Meet my beautiful Obscura.
คลื่นปริศนา
เอฟเฟกต์มันหนาไปมองอะไรไม่เห็นมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เราต้องรีบไปจากตรงนี้มันมีสองตัวเลย
โอ้ยแล้วมึงก็ไปยืนออเลย่
วิ ง
พี่ดี
แล้วลูกกิ๊กมาใช้ซูมเข้าซูมออกได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปซูมดูไง ว้ายว้ายว้ายขึ้นปริศนาขึ้นไปโอ้ยมีตัวนึง
โอ้
โอ้ เราไม่มีวิธีไล่มันเหรอเราอยู่กับสารคดีสัตว์โลก The Back Room และนั่นคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห้องนี้
โอ้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหลอกกูด้วยวิ่งไปไม่ตูดวิ่ง
คุณตายไปแล้ว
ไอ้นายอยู่ไหน
อยู่ที่จุดเริ่มต้น
มาดิทางนี้ทางนี้โลกทางนี้โลกตามมา
โดนแล้วโดนได้ไงเมื่อกี้วิ่งหนีไปไกลเลยนะ
เออตามมา
ไปไหนกันแล้ววะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
จะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้มาไกลอยู่ตรงไหนอะไม่อยากจะบอกมั่ว
ออมอยู่ไหนอะ
คือตอนนี้อยู่ไหนที่เดิมอ่ะอยู่ที่เดิมอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยมันไล่เราละไม่ได้ละมันไล่เราละมันไล่เราละมันไล่เราละ
โอ้ยว้ายจำสแกร์
โอ้ย
เราต้อง
วิ่ง
ก่อนออมเราต้องวิ่งก่อนออมแล้วโดนไล่หลัง ตายละ
ไอ้อะไอ้เบิร์ดตาย
มันเกิดได้จำนวนจำกัดครั้งอะตายได้แค่4 ครั้งแล้วก็ตายไม่ได้อีกเลย
นั่นอะไรอ่ะเสียงแดง
ไปกัน
มันไล่แล้วมันจะไล่ไม่หยุดเลยออม
ทำไมหน้าจอเมื่อกี้มันสั่นๆแปลกๆมีอะไรอย่างนี้ไปเนี่ย
วิ่งนานบอกวิ่งนานแล้วมันจะเอฟเฟกต์แปลกๆ
อ๋อไม่มีอะไร
ลูกศรบางอย่าง
ไปกันเร็วไปกันเร็วตามลูกศรไปเร่งเสียงเกมเพิ่ม
ไม่และ
เฮ้ยมีเสียงคนตรงนี้ฮัลโหล
นั่นใจเหรอว่าน่าใช่คน
สวัสดีครับมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เพื่อนอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ในใจเธอ
เฮ้ยเสียงคนเหรอ
ใช่ได้ยินเหมือนกันว่ามันมีคนพูดอะระวัง
โอ้วิ่งอยู่คนเดียวอ่ะ
ระวังนะมันอาจจะลอกเลียนเสียงพวกเราได้นะ
เอ้ยมีแสงสีฟ้าเจอลูกศรชี้ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเราเจอลูกศรอ่ะลูกศรสีดำอ่ะ
เออเจอเหมือนกัน
เฮ้ยเจอลูกศรสีดำเลย
ชี้อ่ะมันคือไปข้างหน้าหรือมันคือไปทางซ้ายวะ
เขาบอกว่ายิ่งอยู่ใน
โอ้ยต่อดิ
backroom เฮ้ยมืออะไรอะเห็นมือเปล่าอะคนลุกคนลุกมันอะไรคุณเพิร์ดอะไร
เจอนายเจอนายเจอนาย
โอ้
ไอออม
โอ้
อะไร
เห็นปะดำๆเห็นน้องไหมป่ะเห็นปะหน้าข้างหน้าน่ะ
ไม่รู้จะหาจะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวทำไมไม่มองไปทางขวาเลยไม่กลัวมันโผล่มาเหรอ
ไม่มีใครรับเนี่ยมันเล่นไม่ได้เว้ย
ตามลูกศรมาตามลูกศรมาเลย
ตามลูกศรตามลูกศร
มันลูกศรมันบอกไม่เคลียร์บอกตอนลูกศรเราจะรู้มันมีลูกศรหลายที่นะเว้ย
อุ้ย
อะไรอะเจอบันไดอะบันไดที่มันปีนเข้าช่องระบายอากาศอะ
เหมือนเราเลยแต่ว่าเราวิ่งออกมานั้นไกลแล้วอ่ะ
เราปีนได้ปะ
น่าจะได้แต่ต้องรอเพิร์ดก่อนลูกศรนะมันชี้นำมาที่ช่องระบายอากาศเลยเว้ย
เฮ้ยเราจะได้ยินเสียงหวีดเมื่อกี้ใครกด
กดเฮดได้
กดตัว H
เฮ้ย
โอ้
เรียกตามเสียงมา
เสียง กดอีกกดอีกกดอีก
กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ
ได้เสียงเหรอวะได้เสียงเหรอ เนี่ย
เพิร์ดอยู่นี่
เอ้ยได้ยินแล้ว
เพิร์ดอยู่นี่นี่อยู่นี่มาเร็ว
เสียงใครร้องไห้อ่ะ
ไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรเลยนะเสียงร้องไห้
เร็วเราผิวปากกันละนาวเลยมันกำลังจะมาหาเราไปเลยครับเพิร์ดนำมา
สเต็ปเดิม
โอ
อ้าว้
มืดมืดไปหมดเลย
รอเลยนี่ไม่ใช่เครื่องทางออกเหรออยู่ที่ไหน
นี่ไม่ใช่ทางออกหรอกเหรอ
มืดมืดชิบหายเลย
เปิดไฟฉายเลย
โอ้โหร้อน ร้อน
โอ้โหยาวยาว
ใครเดินไหมใครเดินไหม้
โอ โคตรเกลียดเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ชายนำไอ้ชายนำเอง
ช้าวิ่งไปเลยดิ
วิ่งอะไรเล่า
กูว่าต้องมีวิ่งกลับ
เหี้ยมันไกลมากเลยฮัลโหล
เอ้ยอะไร
มันร้องมันเองมัน
ท่อเหี้ยอะไรวะยาวจังเลยวะ
ก็นั่นน่ะเนี่ยถ้าไม่วิ่งแล้วเมื่อไหร่จะถึง
เฮ้ย
ความรู้สึกอะไรไม่ด้านหลังจริงแหละ
เห็น ฉันเห็นปลายทาง
อะไรในห้องน้ำ
นี่มันเลเวลต่อไปดิ
น้ำ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยวาย
โอ้ย
เฮ้ยวิ่งดิวิ่ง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 
ขี้ เดินได้
โอ้ the Jesus Christ
Holy shit Holy shit
ขี้เดินได้เปิดวาล์วเปิดวาล์ว
มันมายังมาแล้ว
เหมือนเปลือกกล้วยเน่าเลย
โอ้ยมาแล้ว
บวน
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้โห
ว้า
วิ่ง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 ดิ่วิ่งไอเวนวิ่งดิไอเวนวิ่งดิ
ไม โอ้โอ้สคริปต์เด็ดว้าว
วิ่งมาตอนเกิดพอดีมาก
อุ้ยไอเวนมันตามมา
กูเห็นแล้วไม่ต้องบอก
หมุนยากมากเลยวาวอ่ะ
วิ่งสุดชีวิต
วิ่งดิไอเวนหันหลังครับ
วิ่งกูวิ่งอยู่มันเหนื่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตามไม่หยุดเลยโอ้โหโอ้โห
มองอะไรไม่เห็นเลยมันมาแล้ว
ไอออม
กูจะตาย
ใครตายไปแล้วบ้างอ่ะ
กลัวอะไรไม่กลัว
มันพาเพื่อนมาด้วยเมื่อกี้มันยิ้มอ่ะ
เว้นอ่ะแล้วเมื่อกี้เว้นตายไปกี่รอบเราหมุนไปเยอะมากเลยอ่ะเว้น
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันอยู่หลังเว้นนะเมื่อกี้
โอ้ยมันเฝ้าวาวไม่เอา
ต้องมาอยู่คนเดียวเหรอ
ผมต้อง วิ่งก่อนวิ่ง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 จู๊มันไปก่อนมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่หลังหมุนเลยหมุนเลยด้วยอยู่ หมุนเร็ว ไอหมาอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไอตัวหน้ายิ้มอยู่มัน jump scare ใส่หน้าฉัน
ไม่เปิดเหรอเว้นมันยังไม่เขียวเลยมันยังไฟแดงอยู่เลยต้องเปิดอีก
ยัง ต้องหาอีกมีวาวอีกนี่แหละในวาวนี่ปะเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ก่อนขี้หันษา
อ๋อ
เอ้ยแล้วอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้น่ากลัวเหลือเกิน
เออนั่นน่ะออมเจอวาวก็หมุนฝากหมุนหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเจอใครไฟใครอ่ะเอ้ยขี้มันอยู่นี่
รอให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมา
อุ้ยเหี้ยขี้ อุ้ยเหี้ยขี้
พี่
แล้วมาทางเราทำไมวะเฮ้ยมึงออกไป
เอ้ย
อุ้ยเหี้ยขี้
ไอ้เพิร์ดไอ้เพิร์ดไอ้เพิร์ด
โอ้ออกไป
เปิดให้สุดไปเลยเสียงก็สนุกมากเลย
โน่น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 อยู่ฝั่งโน้น
ไม่ดูทรงแล้วไม่รอดดูทรงแล้วไม่รอดเกือ
โอ้ my god ขี้
โดนเคี่ยวคืนเลย
หาวาวสุดท้ายไม่เจอแล้วเราว่าเราน่าจะตายเหมือนกันอะไม่หนีแล้วแต่เราหาวาวไม่เจอจริง
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนอยู่
ไอ้เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
ไปกันแล้วไปกันแล้ว โอ้ยวิ่ง
มันต้องไปตรงนั้นแน่
ประตูดังมากเลย
วิ่ง
เสียงตรงเสียงเลยตรงเสียงเลย
วิ่งวิ่งไปที่เสียงแล้วนายวิ่งแล้วมาวิ่ง
ผม
วิ่ง
เอาอะไรออกมา
ไปแล้วมาแล้วอยู่ตามหลังเลย
ไม่เกิดยังไม่เกิดไม่เกิดแต่มันหมุนนะมันคือมันหมุนหน้าจอดำอ่ะ
ไป ลองลงไปเผื่อมาอาจจะเกิดก็ได้โอ้
ท่ออีกแล้ว
แล้ว
เหม็นขี้ว่ะเราอาจจะไปเจอออมข้างหน้าก็ได้เราต้องเดินทางต่อ โอ้ยออมกลับมาแล้ว
ไม่ทำอะไร
ไม่อยากกลับอยากตาย
เป็นห่วงครับเป็นห่วงนะเติม
ไม่อยากกลับ อยากตาย
Robux ด้วยนะ
ไม่เติมไม่เติม
นี่ทำอะไรอ่ะ
นี่มีคนอาบน้ำอยู่ด้วยแหละ
อู้
เปิดมา jump scare แน่นอนดูทรง
รอเอากล้องถ่ายรูปเขา
ฮัลโหลใครอะเมลเหรออะไรอะเป็นรูปเหมือนอะไรไม่รู้อะ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับโอ้โห
เออ
เดี๋ยวสิว้าว
โอ้ยสับสนไปหมดแล้วนะในหัว มันเราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย อะไรเนี่ย
โอ
What
โอ้
ที่มันบ้าอะไรกันเนี่ยอย่าโดดนะไม่น่ารอดโดดไปตายนะเนี่ย
โอ้
เหมือนมันรู้ป่ะ
โอ้ย
อ้าว
อ้าว อ้าว
เออล่วง
เฮ้ย อะไรดวงตาเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไปต่อเฉยเลย
อ๋อ
อยู่ที่ไหนอีกเนี่ยโอ้
โดนแขวนเหรอ
ตัวลอยล่องลอยสวัสดี
อะไรอะไร
ไม่ได้เสียงเหรอ เฮ้ยหลับตาเล่น
มันไวกว่าแสงป่ะ
ไม่มันจะให้เราฟังเสียง
เราอาจจะไม่เห็นมันก็ได้นะหรือเราดูต้องดูผ่านกล้องวะใช่ป่ะลูกมันไปได้หลายแบบอาจต้องดูผ่านกล้องก็ได้
เออ
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยไปไหนได้ไปไหนได้ อ้า
ต้องเงียบหรอต้อง
โอ้
คุณตายไปแล้วคุณต้องการที่ตอบโต้หรือไม่เอ้ยเหลือหนึ่งชีวิต
มันเดินอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าเดินอย่าเดินอย่ามองมันอย่ามองมัน
บอกเราต้องทำเสียงเงียบๆเราต้องไม่ทำเสียงเลยนายอย่าวิ่งนะนาย
บอกเลย
อย่าวิ่งนะเว้ย แม่จ๋าตัวอะไร
อ๋อหรือว่ามันจะสื่อว่ามันตาบอดวะมันหมายถึงมันหรือเปล่า
ใช่ไง
โอ
มันตาบอดเราต้องฟังเสียง
้ มันร้องไห้ด้วยอ่ะ
ทำไมต้องเดินมาตรงเนี้ย ย้ายมันเดินชนเราก็พอ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วอยู่มุมไปอยู่มุมแล้วอยู่มุมเลย
เฮ้ยมันเดินมาตรงเรา
มันต้องไปทางนั้น
ว้ายไอ้ออม ไม่
ก็เราตายเลย
ไม่
มันยังไม่แตะตัวเลย
เออยังไม่แตะตัวเลยทำไมตายอ่ะ
ตื่นแล้ว
ไอ้นะคุณเล่น
ไม่ no
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไม่นะ
โอ้โห
อย่าไปส่งเสียงสิ
ฮะ
ปั๊มหัวใจ
ไม่ตายป่ะเมื่อกี้
ไม่ตายยังไม่ตายเลยเนี่ยแล้วไม่อยากตายด้วย
ตายให้เด็กมันดูหน่อย เด็กเขาอยากเห็น jump scare
อะไรอ่ะ มันลิ้นมันเป็นลิ้นมันเกี่ยวกับลิ้น
โอ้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 
ลิ้นชักอะลิ้นชักอะตอนมันเดินไปเรารีบเดินมาดีกว่า เฮ้ยมันมีตู้ให้แอบมันมีตู้ให้แอบ หากุญแจหากุญแจในตู้ตามล็อกเกอร์อะ แอบ
โอ้แย่ละ
สั่นไปหมดเลย เสียงเลื่อนล็อกเกอร์ได้ยินไปยังบ้านข้างแล้วเนี่ย หากุญแจเร็ว
ยังไงกุญแจเจอแล้ว
ใครของมันวะเหลือคนเดียวเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
แอบไม่ได้
<laughs>
<laughs> อยู่บนที่สูงอยู่ high ground เว้ย
มันดม
กุญแจ3ดอกมันมี3ล็อก
เนี่ยตอนนี้มันไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ยลื้อรัวๆเลยเนี่ย
นายมันจะแอบตู้อย่างเดียวเลย
ฮ่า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 
เราตายได้เลยนายออมเลย
สวัสดี
มันดมศพออมอยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยนายออกมาจากนั้นสักทีดิ
อ๋อเอากุญแจมาใส่ดิกูมีกุญแจ
ไม่ใช่แล้ว
มาเร็ว มาเร็วนี่ตอนนี้รีบมาเร็วเดินเลยเดินเลยมันไม่ได้หูดีขนาดนั้นแต่อย่าวิ่งก็พอเนี่ย3ตัวเนี่ยได้มากันเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวเปิดแล้วเดียว
มันต้องหาอีกไงไอ้ออม
ทำไมเราไม่มีเลยอ่ะ
อะไร เกิดไม่ได้
มันวิ่งใส่เลย
เกมเขาให้กด control ค้างไม่กด ดื้อแล้วเป็นไงล่ะ เฮ้ยหยุดวิ่งดิ
ทำอะไรสักอย่างเลยวนอยู่ได้ช่วยกันสิมันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรอ่ะ
ก็ช่วยกันดิ โอ้แย่ละ
โอ้แย่ละแย่ละ ไอ้
มันดม
มันดมเลยมันดม <laughs> เจอแล้วหนึ่งดอก
เฮ้ยใจอะไรหรอก
เดี๋ยวครบแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ยไปเร็วไอ้ออก <laughs> โชว์ลองกล
โหเสียงโคตรดังเลย
ที่ไหนอะเหมือนห้างเลยอะ
เสียงอะไรอะ
มันจะไม่ตามเรามาแล้วใช่ปะ
ตู้เนี่ยมันกั้นเป็นทางเดินพอดีเป๊ะเลยแสดงมันต้องมี
ฮะ
อะไรอะ
อะไรสักอย่าง
ผมแหละ
ไหนเขาดูหน่อยเอากดไปแล้ว
เฮ้ยเรามาที่นี่ได้ยังไงจะจำได้ว่าเรากำลังถ่าย MV กัน
นั่นสิมีเหรียญ
เอาอะไรนะ
มันออกมา
เฮ้ยมันออกมาจริงเว้ยมันออกมาระวังนะมันออกมาแล้วมันตามหาเรา
จะบอกปุ่มอยู่ในลิ้นชักได้นะ
ว้า ฮ่า
<laughs> ฉันจะไม่ยอมตายเน่าตายเหมือนไอ้ออมแน่ฉันจะไปอย่างที่นี่ฉันจะไม่ยอมตายนี่หรอก
เป็นจำได้ป่ะตอนทางเริ่มเรามันมีประตูหนึ่งที่เราเปิดไม่ได้อยากเข้าไปดูเข้าได้นะมันมีชักโครกกับหัวแล้วก็มีกระจกลูกตาอยู่
หมายความว่าไง
ฉันถูกจ้องมองรู้สึกเขินจังมันเลยอุชาโคกับหัว
อืม
What the มันไม่แตะตัวเลย
เออใครตาย
<laughs> มันได้กลิ่นนะ กลิ่นความกลัว
อ้าวมีสวิตช์อื่นที่ต้องกดอีกเหรอโอ้ยกลับมาแล้ว
แล้วไงต่อ
ไม่ ไอ้นาย
แตก
ไม่
เหมือนออก
ตายที่เดียวกัน
ไอ้ที่เดียวกัน
คอยไม่พอ
เวน
โอ้ no
อยู่มันหันบวหา
กำ
ไอ้กองที่เดียวกันกันหมดเลย
ลังสวดให้ไปขุดไปเกิดเลย
กองที่เดียวกันกันหมดเลยอะไรน่ะ
เฟิร์สได้กลิ่นหมาตายแบบนี้ปะโอ้นี่ไงหมา <laughs> ศพไอ้นายเขาทุเรศเลย
นายอยู่ส่วนไหนหรือเปล่า
ห้องที่เราอยู่มันไม่มีจริงๆนะ
กดแล้ว
มันมีทุกห้องเหรอ
มันมีทุกห้องเลยเว้ยต้องเข้าทุกห้องเลยอ่ะมีบางห้องเรายัง
แล้วห้องนี้มันอยู่ตรงไหนวะนายหาช่วยหาดิห้องนี้ไม่มีปุ่มเนี่ย
มันไม่มีสวิตช์อะไรเลย
กดแล้ว อุ้ยอย่าบังนี่
ครับเรียนก่อน
เฮ้ย <laughs> กูไม่กล้าขยับเลยว่ะอย่าไอ้เพิร์ดโดนตรงห้องเนี้ยมันปุ่มมันน่าจะอยู่ข้างบนเว้ยจะโดดขึ้นไปมันต้องกระโดดอ่ะ
มันอยู่หน้าห้องเว้นมันอยู่หน้าห้องเลย
ไอ้เฟิร์สจะตาย <laughs> เว้ยนะไม่ตายอยู่แล้วแต่เพิร์สจะตายหรือเปล่ามันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ มันฟังแค่คนที่มันได้ยินเสียงเลยมันคงไม่มาหาเราหรอก
ในห้องนี้มันไม่เข้ามาอยู่แล้ว
อ่ะงั้นโดด
โดดไม่ขึ้น
มันติดประตูหน้าห้องด้วยเว้นออกไม่ได้
เออ มันปิดขังแล้วอ่ะ
มันยืนแคมป์ประตูเลยเว้น
เป็นเหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ย ดมไม่หยุดเลยเฮ้ยมึงเลิกเดินแถวนี้ไปไกลๆดิ
อีกห้องหนึ่งเราหาผมไม่เจอจริงๆมันอยู่ตรงไหนนายห้องเดียวกับเราปะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ก็ได้อย่าเจออย่ากดให้
ไม่มันมีอีกห้องหนึ่งที่แบบมี ทางแคบๆแบบเดินตรงออกไปเลยอะ
โอ้ย
เอาแล้ว
เสียงมันดังตรงนี้อ่ะ
โอ้ย โอ้ย อย่ามองมองแล้วผีตาย
เอารอดได้ไงวะ
วิ่งแล้วพี่เป็ด
เปิดปะ
เฮ้ย
ปัด
เปิดแล้ว
เข้ามาแล้วปัดรออยู่คุณเป็ดอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
จะไปอยู่ตรงโซนเว้นบอก
มืดไปหมดเลย <laughs> Let's go dude
เสียชีวิตอยู่2ราย
ไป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 โว้ยไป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 
เออ โอ้โหใช้40 Robux ไว้ได้ต่อไหมไม่
เอากูออกไปจากที่นี่
มา
ที่อะไรวะ
เอ้ยเอาไปได้
ไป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  ไม่น่าเลยแล้วใครจะมาถ่าย MV หนังโป้งเรา
ฮะ
อะไรล่ะ
คนแสดงตายไปของคนเลย
ฮะ
ไอคนที่มันรูปคำตู้คอนเทนเนอร์อยู่มันก็ตายอ่ะอุ้ยออมคนเซ็กซี่เลยออมเซ็กซี่มากเลย
ไม่
แล้วฉันเหงาฉันทำอะไรได้
ทำอะไรได้เราได้แค่มอง
ไอ้บอลหายไปไหน โอ้เสียง เอากูออกมาจากที่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้ออกหรอกต้องตายอย่างที่นี่เป็นอาถรรพ์
จะอยู่ที่นี่เป็นตลอดกาล
ฮะ
อ่าฮะ
ฮะ โอ้ยแสบตา
แบบไม่ต้อง หรือทรงยังไม่จบ
พอ
โอ้น่ากลัวเดิมอีกโอ้โห
ทางออกไม่มีอยู่จริง โอ้โหชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะมองไม่เห็น
มันอยู่ในความมืด
โอ้ยชิบหายแล้วเอาทางนี้ก่อนเดี๋ยวทางนั้นมันดูอันตรายนะเราไปทางให้มันดูเรียบๆดีกว่านะใช้กล้องช่วยดีกว่า
ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้ไม่ช่วยเหี้ยเลย
โอ้ยน่าสงสารสองคนเนาะนาย
มันช่างมืดซะเหลือเกินมองอะไรเห็นไหม
เตรียมมาก่อนแล้วดิทำเป็นแกล้งตายเพื่อจะดูอ่ะ
ไม่เคยเตรียมเนาะ
แย่ทำไมไม่ออกแบบพวกเรา
อะไรอ่ะ
ไม่หนีแบบพวกเราอ่ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้ยเติม Robux ให้มันเข้ามาเล่นดิ
เอ้าเติมมาดิกลัวอะไรไม่กลัว
เอาไปให้มันเหมือนเอาไปโยนทิ้งมากกว่า <laughs> นี่กูไปปีนเขาเข้าถ้ำหรือเปล่าเนี่ยมาค้นหาทีมหมูป่า ambient เอาไปเต็ม10เลย
ฮะ
เห็นเหมือนกันใช่ปะ
อะไรเหรอ
ลังแม่แน่เลยวะ <laughs> ลังแม่ระวังนะเราต้องเข้าไปดู
โอ้โหไม่น่าเข้าใกล้อย่าโอ้โห
ไอ้หนามเนี่ยไม่ควรจะโดนแน่เลยเว้ยโดนแล้วเสร็จแน่เลยเว้ยดูดิ
โอ้โหนี่มันอะไรกัน
บอกอะไรมาเนี่ย บอกอะไรมาเนี่ย
ว้ายว้ายประตูบาอะไร เวก เวก เวกไปไอ้บอส อย่าหันมาแกต้องไปถ่าย MV ให้เสร็จ
ไม่เป็นตายยังไง
อย่าหันมาไม่ต้องสนใจฉัน แม่จ๋าแม่จ๋ หนูอยากกลับบ้านหูจะแตกแล้วหูจะแตกแล้วเว้ยเสียงโคตรดังเลย มันเสียงมันหลอนแล้วต้องถอดหูฟังแล้วเสียงโคตรดังแสบแก้วหู
เขาไม่อยากตายเลย
ทางออก วิ่งอยู่ โอ
ไม่อยู่ไหน้วะไม่มาแล้วเอ้าอ้าวไม่อยู่ไหนวะ
มันเป็นตัวสีม่วงเว้น
มันยังไม่จบ
ไม่เอาไม่เอา
คือแดง example 2
เราต้องแกะสีกับเลขเหรอ
เราต้องแกะโจทย์อันนี้เราต้องคิดเองเลย
<gasps>
2เราต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยเห็นไหมเห็นมองที่หน้าจอคอมเห็น rate เท่ากับ1ป่ะแล้ว
อ่ะ
priority เท่ากับ1ป่ะสมมติใช่ไหมอย่างสีแดงอ่ะมันคือเลข1ใช่ไหมถ้าสมมติมันมีสีแดงอ่ะมันมี2อันอ่ะ ต้องใส่2แล้วก็คือจำนวนของมันแล้วก็1อ่ะดูที่กระดาษเห็นที่กระดาษไหมเห็นที่กระดาษไหม
อ่ะ
เห็นที่กระดาษไหม
เห็น
เอิ่ม
เห็นโค้ดป่ะโค้ดอ่ะสมมติมาให้ว่า2 1 3 2 1 3เห็นป่ะ
อ่ะ
2อ่ะคือจำนวนของสีหินสีแดงคือมีสี2อันเห็นป่ะและ 1อ่ะมันเขียนทางขวาว่า
อ่ะ
ไอตัว R คือสีแดงเท่ากับ1หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสีแดง2อันอ่ะให้ใส่จำนวนก่อนแล้วค่อยรหัสของสีคือ1อันต่อไปคือสีฟ้าเห็นป่ะสีฟ้ารหัสคือ2เราเจอ3อันก็คือ3สีเขียวอ่ะ มันคือ3เราเจอ1อันก็เป็น1แล้วรหัสสีเขียวคือ3เข้าใจป่ะ
อะไรนะ
ไอหินพวกเนี้ยให้เราทายมันน่าจะมีจำนวนของมันแล้วเนี่ยมันมี list มาเลยว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีแดงเขียวน้ำเงินเทาเหลืองม่วงส้มเนี่ยคนอื่นเข้าใจที่เราพูดกันตามไหมเนี่ยพร้อมกันนาย
อ่าฮะ
ไป
อ่าฮะ
หมดทุกคนแหละที่นี่ก็ไม่เลวนะเพิร์ดมีถังด้วยเวลาปวดขี้ก็ขี้ที่นี่จะนอนก็มีพื้นที่ให้นอนเยอะแยะเลยที่นี่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะครับอ๋อ นี่ไงเอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้พวกเราจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลแล้ว
อ้าว อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะมันนานแล้วอะเกมมันไม่จบสักทีอะจะทำยังไงอะให้เล่นต่อก็บอกแล้วไงที่นี่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะเอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้พวกเราก็เล่นมานานนะถือว่านานมันไม่จบสักทีแล้วเราก็มาติดปัญหาเรื่องรหัสด้วยนะเราก็ไม่อยากจะโกงไปเปิด YouTube ด้วยแต่เวลามันก็ใช้เวลามามากพอสมควรแล้วจริงๆอาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งกว่าแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคนที่ดูมาจนจบมากๆเลยครับทางที่เกมก็ยังเล่นไม่จบนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะจบตอนไหน
มันอันนี้เสร็จก็จบแล้วเป็นอันนี้เสร็จก็จบแล้วเราคิดถูกแล้วเว้ยแต่เราหาหินไม่ครบเหรอ
เอาครับเปิดเลยเปิดเลยจะได้ออกเลยเพราะมันก็จบอยู่แล้วนี่
ไม่โค้ดมันไม่เหมือนกันทุกครั้งเลย
เอาโอ้งั้นขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
อ้าว
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำช่องลงเกมออกมาเรื่อยๆทุกๆวันบ๊ายบายจ้า พี่